สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้ผมมากับเพื่อนแดงนะครับ
สวัสดีครับผมเลเดินเข้าป่านะครับ
วันนี้นะครับผมกับเพื่อนแดงเนี่ยจะพาพี่ๆเนี่ยมานอนบ้านผีปอบกันนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้มานานแล้วนะครับ ก็อยากจะมานอนดูเลยนะครับ ว่าเราเนี่ย จะเจอเหมือนแบบรอบที่แล้วหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมเนี่ยก็มากันหลายรอบนะครับ ก็เจอยายแก่ๆนะครับ ยังไม่แน่ใจเลยนะครับว่า มันเนี่ยเป็น เป็นผีปอบหรือว่าเป็นอะไรนะครับ โอเคพี่เดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้าไปกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมนะครับ ผมก็ต้องขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปกันเลยครับไป
นี่เลยครับพี่ๆ ตอนนี้เรามากันเรามาถึงกันก็เย็นแล้วนะครับผม
ใช่ สวยนะ
ได้
เหมือนเหมือนเพชรเลย
เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศตอนกลางคืนกันนะครับว่าอ๋อ มันจะหล่อแล้วก็เฮี้ยนแค่ไหนนะครับ ตรงนี้จะเป็นศาลนะครับเราจะ
ศาลตายายนะ
นี่นะครับ เขาอันนี้เขาไว้สำหรับ จุดเทียนนะครับผมหินก้อนนี้นะ นี่นะ ตรงนี้นะครับพี่ นี่ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันต่อเลยนะครับผม ไม่มีเสียงนกร้องเหรอเบะ
ใช่
ในป่านู่นนะ
ฝนตกเนี่ย
ป่านู่นนะ
อืมอืม ฝนตกได้สองสามวันนี้คือแบบ อุดมอุดมสมบูรณ์เลยนะ
หรอ
อืมแบบ
อืม
ต้นมงต้นไม้นี่เขียวเลย
ครับผม ตอนเช้าไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับ
เราต้องมาดูกันตอนกลางคืนนะ
โอ่งมันแตกหมดเลยไหม
เออ
อะไรวะ
เป็นไรวะ
โดนยิงเหรอ เหมือนมันโดนยิงอ่ะมีรูด้วย หรือว่าใครมาตีแตกวะ
อืม เละเลยด้วย
ไม่รู้ เอ๊ะเป็น นี่นะพี่มัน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 มีคนแบบ
มาทุบอะไรสักอย่าง
เออตีแตกอะไรเงี้ย โอ้ยุงเยอะมากพี่
กัดเต็มเลย
อืม น่าใส่เสื้อแขนยาวมา จบเลยโดนดราม่า
โดนแล้วล่ะ เละหมดแล้วนะพี่ โดนรื้อหมดแล้วนะบ้าน คุณยายปอบ ปะจูอี
แต่คือกระต๊อบร้างไม่มีชิ้นดีแล้วนะครับผม ก็ดูดิโล่งหมดแล้วนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมรู้สึกว่าผมมองจากระยะ
อืม
เอ้ยไม่ใช่เมื่อก่อนที่ผมมาอยู่ผมรู้สึกว่ามันดีกว่านี้นะ
ใช่เมื่อก่อนนะแบบมาถ่ายแรกๆเลยอะพี่
อืมแต่ตอนนี้เนี่ย เหมือนมันมีคนมาลื้อออกไปหมดแล้วนะครับผม นั่นแหละพี่ผมคิดถึงบ้านหลังนี้นะก็เลยมากันอีกทีหนึ่งด้วยแหละพี่
ใช่
เราไม่ได้มากันนานมากแล้วนะครับหลาย เป็นเดือนเดือนแล้วมั้ง
ใช่เป็นเดือนแล้ว
ก็อยากจะมาดูสภาพแต่โอ้โหแย่กว่าที่คิดนะครับพี่ หลุดออกหมดเลยครับตรงนี้
ปี๊บอะไรอ่ะ
ทั่วไปอะ วันนี้อ่ะ ก็เป็นเดชนะครับก็ได้ มีข้าวนะครับมาจากบ้านแล้วนะ
ใช่ครับเราเนี่ยได้กินข้าวมาจากบ้านแล้วนะครับ
ไม่ได้ทำกับกับข้าวที่พี่ผมได้รับชมกันนะครับคลิปนี้นะ ก็ผมทำคลิปอ่าพลาดหรือว่าไม่ดีตรงไหนเนี่ยผมต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับผม เดี๋ยว มาดูบรรยากาศนะครับต่อนะครับผม
คิดว่าคืนนี้ฝนตกป่ะ เบส
นะ
คิดว่าคืนนี้ฝนตกป่ะ
อ่าไม่แน่อาจจะตกนะ
ใช่
เผื่อไม่ตกก็นั่นแหละลองรอดูกันนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันเปล่า
ไปเลย เป็นเสียงไก่ปุ้งไก่ป่าด้วยนะ
ผมจะเข้าไปดูข้างในกันแล้วนะครับผม ก็มันมีอะไรให้ดูอีกวะเนี่ยเราหมดแล้ว
ไม่มีอะไรดีเลยนะพี่ โดนรื้อหมดแล้ว
เหมือนตรงนี้เหมือนมันมีคนแขวนอะไรไว้
กล้วย แม่นแล้ว
อะไรเพื่ออะไร
ฮะ
อ่า แขวนเพื่ออะไร ตรงนี้ก็เหมือนมันมีคนแขวนไก่ไว้ตรงนี้เห็นปะมีเออขนมันติดอยู่เลย
ยังมีคนไก่ติดอยู่เลยนะครับนี่
กล้องไม่เซ็นเซอร์เลยป่ะเดี๋ยวเช็คกัน อ๋อ
เนี่ยนะ
อ๋อ
ก็ไม่โฟกัสเลย
โฟ
ฟอโฟกัสโฟกัส
โฟ
นั่นแหละแล้วก็มีแดง
อะไรวะ ตัวอะไร
มันเป็น แก้วมังกรนะ
อ๋อไอ้เชี่ย นึกว่าอะไร
<laughs> เปลือกแก้วมังกรไง
นี่นะครับพี่ตรงนี้ก็จะเป็นหิ้งพระหิ้งพระเก่า แต่สมัยก่อนเนี่ยเขาจะสร้างกันแบบนี้เลยนะ นี่นะหิ้งพระ พระไปไหนหมดอ่ะเพื่อน
เจ้าของเอาไปหมดละเมื่อก่อนเนี่ยมีพระด้วยนะ
อืม
เมื่อก่อนนี่คือแบบ มันดูดีมากเลยบ้านหลังนี้เนี่ย
มีพระแล้วก็ตรงนี้จะมีไก่เต็มไปหมดเลยนะ
ใช่เมื่อก่อนอ่ะ
ที่เมื่อก่อนนะเห็นนะนะ
อืมอืม
ไก่เยอะมาก เราก็ไม่รู้นะว่าไก่เนี่ยมันหายไปได้ไงนะครับ
แต่ตอน
นั่นแหละ โอเคได้ไงเนี่ย เราไว้เจอกันในคืนนี้เลยดีกว่าเพื่อน
ได้ได้
มันไม่มีอะไรสำรวจแล้วมันมีแค่นี้
ไม่ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราผูกเปลก่อนไง
ผูกเปเหรอ
ผูกเปล
เออ
ก็โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวเรามาผูกเปลกันเลยนะครับ ก็โอเคครับพี่ๆตอนนี้เนี่ยผมแล้วก็เพื่อนแดงนะครับก็ได้ผูกเปลกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว เราเนี่ยมาพบกันในคืนนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมๆกันเลยนะว่า คืนนี้เนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นเปล่านะครับ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวมาเจอกันคืนนี้เลยครับ
พี่พี่ครับตอนนี้เนี่ยมืดแล้วนะครับพี่
ใช่
บรรยากาศมืดแล้วนะพี่พี่ เดี๋ยว มันขุ่นเหรอวะ ใครเรียกวะ ไอ้ติวมาปะ
ใช่ติวเปล่า
ใช่ครับ
มาใคร
ครับลองดู อ้าวมานานยัง
มาเมื่อกี้เลย
ก็ว่าอยู่ได้ยินเสียงคุยอยู่ตรงนั้น
อ๋อ
มาเพิ่งถึงเหรอ
มาเพิ่งถึงเพื่อน
ขึ้นมาเลย
วันนี้เพื่อนจะมานอนบ้านปอใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ใช่แต่ผมลืมบอกพี่ๆเลย มันยังมีเสียงเดินอยู่นะ
ใช่มันดังมาจากในป่าอืม
เมื่อกี้นะ เออ
ใช่หรอ
เออเมื่อกี้กำลัง กำลังนอนแบบกำลังนอนเล่นกับไอ้เบสเลย สักพักได้ยินเสียงเดินปั๊บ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 แล้วก็สักพักมึงมามึงก็เรียกกู ก็นึกว่าใคร
คิดว่ามึงไม่มาแล้วเนี่ย
นึกว่า นึกว่านายพรานมาล่าสงล่าสัตว์
อืม
อืม
เหมือนฝนจะตกเลยนะฟ้าร้องนะพี่พี่
ฝนมันเหมือนมันจะตกบ่อยๆแล้ว
ใช่
ฟังเสียงดิ โอ้มาสี่คนอุ่นใจละทีนี้
ใช่
แต่อาจจะไม่ลุ้นระทึกนะครับพี่ๆยังไงก็ต้องขออภัยนะ ก็ได้ เอา ที่นอนมานอนบ้างปะเนี่ยคืนนี้กูมานอนนะเพื่อน
ไม่เป็นไรเพื่อน
คืนนี้จะมา
เรานอนตรงนี้ก็ได้นะนอนตรงนี้ได้
เดี๋ยว
นอนบนพื้นได้นะ
เดี๋ยวนอนตรงพื้นก็ได้
บรรยากาศหนาวแล้วตรงเนี้ย
เราเอาผ้าห่มก็ได้เพื่อน
อืม
อ๋อแต่บรรยากาศตรงนี้หนาวนะ ไฟฉายก็อือหือตกหายไปไหนไม่รู้อ่ะ
ดูไฟฉายถ้าไม่มีแสงไฟอะ
เออเดี๋ยวเราเดินสำรวจดูกันไหมล่ะ
ไปดิ
กลางคืนนะว่าบรรยากาศเป็นยังไง
ใช่
ไปดิ
ไป
ไป
ดิ
โยงโยงรอดูตรงนี้ไหม
รอดูตรงนี้ก็ได้นะ
เพื่อว่าไปกันหมดแล้วเดี๋ยวไม่เจอกัน
ได้
โยงไม่มีไฟฉายเนาะ ไปเพื่อนไปก่อนเลยเปิดไฟฉายนี่
ไม่ใช่
ถ่านนะถ่านไม่มีถ่านนะ
ทานหมด ทานหมด
อ๋อในเปียก
ทองเดือบอกกระเป๋าพ่องหลา
เออ
เฮ้ย
ร้องอยู่
เสียงอะไรร้องอะดิ ได้ยินปะ
ที่ผมมาวันนั้นผมไม่เจอตัวแล้วนะ ยายเขาผมไม่เจอแล้ว อยากเดี๋ยวมาดูกับเพื่อนเบรกกันอีกครั้งหนึ่ง
อืม
เพื่อจะพีคไปเจอยายแกอีกสักคนหนึ่งนะครับพี่ๆครับ เดี๋ยวอะไรบ้างด้วยนะ
เออ
อะไรเพื่อน
จะติดต่อไหม
ไม่เมื่อกี้นะเหมือนได้ยินเสียงดังมาจากข้างในนี้นะ
ตกใจเลยตอนไอฟิวมาเมื่อกี้
คิดว่าแบบ
อืม
เป็นนายพรานอะไรเงี้ย
มาล่าสัตว์มา ที่นี่นะถ้าตรงสถานที่ตรงนี้เนี่ยสัตว์ป่าเยอะมาก จริง เยอะจริงนะ เดินสำรวจดีเบต ตรงห้องน้ำนู่นห้องน้ำนี่ไปส่องนะสำรวจนะ ไปสำรวจนะ
คือแบบเมื่อก่อนนี่คือแบบยังดีเลยนะตรงนี้เนี่ยเล้าไก่นะ
คลิปสุดท้ายที่ผมอ่ารู้สึกว่าแย่แย่ที่สุดนะครับคลิปนั้นเนี่ยจะเป็นคลิปที่ผมอ่า นอนอยู่นี่แล้วโดนบีบคอนะ มีแย้ง ไม่เห็น
อะไร
มาเยอะ
อืม เฮ้ย
คลิปนั้นอะผมโดนบีบบีบคอตรงที่นอนผมอะ ตรงผูกเปอยู่นะเบนนะ
อืม
ตอนนั้นอะโอ้โหแย่เลย
แต่มันไวมากเลยนะ ห้องน้ำห้องน้ำนี้ก็ไปแล้ว
ไวจริง ปิดปุ๊บหายไปเลย
โดนรื้อมาแล้วนะ
อืม ใครมาลื้อเบนรู้ไหม
ไม่รู้
อืม
แต่คุณล่ะ รู้ไหม เจอแล้วป่ะ ยง เสียงอะไรวะแดง เห็นปะ นั่น เสียงกลบ
ใกล้นะ อย่าพยายามถือกล้องให้นิ่งที่สุด
มันไม่สว่างเลย
คือตอนแรก
อึบ
คุณใจขึ้นมากเลยนะผม
ใช่ แบบมีอะไรก็จะได้ช่วยๆกันได้เนาะ
ใช่
ดีแล้วเอาเปมาปะ
ไม่ได้เอามา
นั่นนอนข้างล่างได้
เดี๋ยว
เพื่อนแดงอะ
ระวังนะ
เสียงอะไรอะ
เอ้ยเสียงอะไรเพื่อน
เสียงอะไรเดินไม่รู้ นิ่งนะนิ่งนะ เด็กเงียบไว้ ดูได้หลายรอบแล้วเนี่ยตอนนี้ มันมีเสียงเดิน
มันมีเสียงเดินนะ
คืออะไรวะ
อืมไม่มีอะไรเลย อาจจะเป็นสัตว์ป่าก็ได้แบบพวก
ไฟฉายกูก็ตกหายไปไหนวะ
แบบพวกหนูอ่ะ
ได้ยินปะ ได้ยินปะ เนี่ย
เออว่ะ
หนังจับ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 หลายรอบแล้วนะ
อุ๊ย
แต่พยายามเงียบเข้าไว้นะครับเดี๋ยวไม่ได้ยินเอา ไอเบส
ว่า
พยายามเงียบเข้าไว้
อุ๊ย ผ้าห่ม
อยู่ใต้ถุนนะพี่ ไอเสียงใครเดินอีกวะเพื่อน
อ๋อ
มันดังอยู่ มันดังอยู่ข้างหน้าและข้างหลังผมนะครับ มันดังหลายรอบแล้วนะ
เป็นยายปอบไหมครับ ถ้าเป็นก็ออกมานะ เรียกเลยเพื่อน อันนี้คืออะไรไม่รู้
ลองเรียกออกมาดูดิ ท้าทายนะครับอยากให้ถ้ายายปอบมีจริงหรือว่า
ยังอยู่นะครับ
ยายปอบจริงๆก็ออกมานะครับ
ใช่ ถ้ายายปอบยังอยู่ก็ออกมาให้พวกผมทั้งสี่น่ะได้พบได้เห็นหน่อยนะ
หรือถ้าเป็นคน ก็ออกมานะครับเพราะว่าผมเอง ไม่แน่ใจนะครับที่ผมเจอเนี่ยเป็นปอบหรือว่าเป็นคนกันแน่นะ ผมไม่มั่นใจนะครับเพราะว่า มันเหมือนคนมากๆเลยนะครับผม
อืม
นี่นะ
บ้านนี้ก็
กลัวอะไรพี่
เละหมดแล้วนะ
กลัว
ไม่ลองส่องหาดีๆดิ เผื่อ เสียงอะไร
เสียงอะไรไม่รู้
ฮะ
เสียงอะไรไม่รู้อะเสียงอะไร
ไม่รู้
เสียงยางอะ ตัวอะไรร้อง
ฮะ ไม่รู้เหมือนกันนะ
ตัวอะไรร้องผมไม่สังเกตผมไม่สงสัยเท่าไหร่ผมสงสัยไอ้เสียงเดินนั่นแหละ มันดังหลายรอบแล้วไง
เบอร์อะไร
ภาษาอะไร
ศาลตายายนะมาดูดิ นี่นะพี่ ขอโทษนะครับแล้วก็ดูหินขออนุญาตนะนะ ดูหิน
เอ้ยโยงมึงกลัวเหรอกลัวพี่ กลัวมันรีบเดินมานี่เลยนะครับ เฮ้ย เสียงอะไรวะ
เงียบเงียบ
เสียงอะไรวะ
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆลองฟังดู แดงได้เดินป่ะ
กูเดินบ้าเลยกูอยู่อยู่นี่
อยู่นิ่งหมดเลย
แล้วเสียงอะไรเดินอ่ะ
ผมขำไม่ออกกูบอกเลย ตรงนี้แรงนะ ถึง ยายปอบไม่อยู่ก็ดวงวิญญาณที่อยู่ที่นี่นะครับมันมีอยู่นะครับ
ใช่
แล้วตรงนี้เนี่ยห่างไกลจากหมู่บ้านคนเนี่ยพอสมควรเหมือนกันนะ เฮ้ย ตัวอะไรวะ
มึงได้เดินเหรอ
ยืนนิ่งเลยเพื่อนตอนเนี้ย ก็คือนิ่งกันหมดแล้วนะครับ แต่ไอเสียงเดินมันมาจากไหนเอ่ย
สองห้า
มันดังหลายรอบแล้วไง
ไม่มีนะด้านหลัง
ส่องดีๆไอ้เพื่อน มันก็ไม่มีอะไรนี่
อืม
แต่เสียงมันมันดังหลายรอบมากแล้วนะครับพี่
ลองหาดูในป่าดิ
วิ่งเข้าป่าไปมั้งอย่าส่องตาดิเพื่อน
ขอโทษครับ
ถ้าก็แสบตาไปนะ
เอาไง ไป เดี๋ยวเราขึ้นไป นั่งดูที่บ้านปอบกันเลย
ยายปอบยังอยู่ที่นี่อยู่ไหมครับ ถ้าอยู่ก็ออกมานะครับผม
ขึ้นมาดู
โทรศัพท์เองเหรอโยง
เอ๊ะรับดิ
ไปไปรับโทรศัพท์ไปใครโทรมา
ตัวอะไรวะ
วางสายก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยโทรกลับ
เออ ถ่ายทำรายการอยู่ ชุดจะต้องไม่มีรอยกัดนะครับ อ่า เอฟ ซี จะได้เชื่อนะครับเวลาเกิดอะไรขึ้นนะครับผม
เดี๋ยวค่อยโทรกลับก็ได้
เฮ้ย
ไป
อะไรวะ ดูดิ ขยับเองอะ ลมไม่มานะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงโคตรดังอะ อย่างเงี้ย หรือว่าคิดไปเองอะ ผมว่าไม่ใช่แล้วนะ เสียงเดินก็คือเสียงเดินมันดังตลอดเวลาเลยไง
อืม
เวลาหาส่องก็ไม่เจออะไรเลยนะ เนาะ ก่อไฟสักกองไหมล่ะ
เสียงมันมาตลอดเลยนะเสียงอะไรนั่นแบบ
ไม่รู้
เสียงสะอื้นเหรอ
ไม่รู้
สะอื้น
ไม่เคยได้ยินเลย
ห้องมี
ไม่ใช่ ไป
หน้ามีแล้ว นี่นะพี่พี่บ้านปอบก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราเจออะไรเดี๋ยวเราขึ้นมาถ่ายแน่นอนนะครับ
ใช่
แต่ได้ยินนะครับได้ยินแน่นอนครับไอเสียงเดินเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่
มันดังตลอดเลยเราหาส่องยังไงก็หาส่องไม่เจอ
โอ้
งงใจเหมือนกัน
โอ้
โอเค เอาไงเบส
เดี๋ยวเราจะลองนั่งนั่งดูสักพักหนึ่ง ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยก็จะเข้านอนแล้วนะถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยว พวกผมเนี่ยจะ
บางทีก็ส่องที่อื่นได้นะครับ บางทีก็แสบตานะ
ขอโทษเดี๋ยว <coughs> ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น
เฮ้ย เสียงอะไรวะ มีคนเดินอยู่ข้างหน้า
เออเหมือนมีคนเดินอยู่ในเดินอยู่ในป่า
เรียกดิ
เบาๆเบาๆลองฟังดูก่อน
ใครเดินอะ ไม่รู้
เดี๋ยวไปส่องดูให้
ไม่รู้วะ
อะไรเพื่อน
กิดขากู
ฮะ
โดนสะกิดขากู
ใช่เหรอ
อืม
ตรงไหน
ข้างหน้านี่
ไม่มีอะไรนะ
เมื่อกี้เหมือนมีคนสะกิดขาเหรอ
เออ
ส่องดูใต้ถุนดีๆดิ มีอะไรไหม
ไม่เจอเลย แต่เมื่อกี้แม่งสะกิดขากูเลย
คิดไปเองเปล่าเพื่อน
เฮ้ย
คิดเองกูขึ้นบ้านแล้ว
อะไรวะ มันมีเสียงด้านป่าอีกแล้วไอ้เบส
ไหน
ลองสั่งมาดิ เอาเมื่อกี้เสียงเดินมันอยู่ตรงนี้นะ มาอีกแล้ว
เราลองนั่งฟังดูไหม
กำลังนั่งฟังเสียงเดินมันก็มาอีกแล้วอันนี้ ชะอาบ
มันจะไปเหรอ เสียงอะไรนี่
เฮ้ย
ได้ยินหลายรอบ
เฮ้ย
ได้ยินหลายรอบแล้วนะ มารอบๆบ้านเลยอะ เอาไงเพื่อน
แต่เมื่อกี้กูโดนจริงนะเพื่อน เฮ้ย วะ
ตรงไหนวะ
คืนนี้เราจะได้นอนเปล่าวะ
ได้ยินป่ะ
ได้ยินได้ยิน
ได้ยินกันไหม
ได้ยินชัดชัดเจนนะครับ
นึกว่าได้ยินคนเดียว เฮ้ย เสียงอะไรดังในป่า เหมือนมันมีคนแบบ คนกรี๊ดอะ หรือกรีดร้อง
ได้ยินหลายรอบแล้วนะส่องเราส่องไฟเราไม่เจอ
ดังในป่าเฮ้ย เสียงมันคล้ายเสียงกรีดร้องอะ มันดังในป่าโซนนู้นอะ
น่ะ
ด้านนู้นอะ
แถวนู้นเหรอ
เออ
โหคืนนี้เราจะ เราจะได้นอนไหมเนี่ย
ไม่รู้ดิ
เราจะนอนได้ป่ะ
ที่กูเต็มว่ะ
คืนนี้เต็ม
จริงๆเลย
โอเคเดี๋ยวเรานั่งรอกันไหมแดง
ลองปิดไฟดูไหม
เอาไงเพื่อน
เอาที่สบายใจเลย
โอเคพี่เดี๋ยวเราเนี่ยจะนั่งฟังเสียงดูนะ ได้
ไม่ใช่ไม่มีแสงเลย
โอเคเดี๋ยวเรา นั่งฟังกันดีกว่า สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้าแล้วนะครับ เพื่อนแดงเนี่ยก็ตื่นแล้วนะครับ
ครับ สวัสดีครับผม
แต่ว่าเพื่อนติวเนี่ยยังไม่ตื่นนะครับ เมื่อคืนเนี่ย ผมนะครับจะได้ยินเสียง รอบๆบ้านตลอดเลยนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าปอบเนี่ยยังอยู่อีกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยก็ไม่เจอนะครับ ก็โอเคพี่ สำหรับคลิปนี้นะก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมแล้วก็เพื่อนแดงแล้วก็เพื่อนติวด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ